หมอบีทูตสื่อวิญญาณค่ะสวนกลับโน้สอุดมแต้พานิชนะคะหลังจากที่พูดไม่หมดในเดี่ยว13ค่ะแล้วก็เชิญหมอบีเนี่ยไปปราบผีที่บ้านแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยทำไม่ได้นะคะเรียกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งควันหลงในเดี่ยว13นะคะของโน้สอุดมแต้พานิชกับกรณีที่คุณโน้ตเนี่ยเขาพูดถึงหมอบีทูตสื่อวิญญาณหลังจากเชิญหมอบีนี่แหละค่ะไปช่วยปราบผีที่บ้านให้หน่อย แล้วหมอบีเนี่ยเหมือนประมาณพูดประมาณว่าหมอบีเขาไม่เห็นทำอะไรเลยพอมาดูเสร็จปุ๊บอ๋อบอกมีผีนะแล้วหมอบีก็กลับไปอะไรอย่างนี้นะคะให้อยู่กับผีไปก่อนที่จะบอกว่าเดี๋ยวหมอบีไปเฝ้าร้านก่อนนะซึ่งต้องบอกเลยว่าหมอบีเขาออกมาบอกนะคะว่าพูดไม่หมดค่ะคือหมอบีเนี่ยเขาเล่าว่าพอเข้าไปถึงบ้านปุ๊บตอนนั้นอะเหมือนว่าคุณโน้ตพูดในเดี่ยวแล้วกันคุณโน้ตพูดในเดี่ยวเปิดบ้านปุ๊บหมอบีเข้าไปในห้องนอนเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าเนี่ยไออสูรกายมันอยู่ตรงนั้นที่เดียวกับหมออุ๋มอิ๋มบอกตอนแรกให้หมออุ๋มอิ๋มไปหมออุ๋มอิ๋มก็หนีกลับบ้านไปก่อน ทีนี้เขาบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ผีนะคะพี่โน้ตแต่ว่ามันเป็นอสูรกายมันเหมือนเป็นกอลัมน์ที่แบบมันจะเละเทะกว่าอสูรกายอีกให้บุญมันมันก็ไม่เอาด้วยหมอบีบอกว่ามีคนทำของใส่พี่โน้ตครับในเดี่ยวเขาบอกแบบนี้หมอบีบอกว่างั้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอนั่งสมาธิสักครู่หนึ่งสักพักพอเขานั่งสมาธิเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เลยเรียกคุณโน้ตไปบอกว่าเนี่ยพี่มีของอยู่เห็นเป็นยันสีแดงๆสักอย่างนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยในห้องเขาก็ไม่ได้มีอะไรคุณโน้ตบอกนะว่าในห้องเขาไม่มีอะไรเลยแบบน่าจะ feel แบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยนะก็เลยตัดสินใจพลิกเตียงขึ้นมาดูค่ะปรากฏว่ามันมียันสีแดงของเขมรแล้วหมอบีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอีกอันนึงพลิกใต้เตียงก็เจอยันสีแดงอีกคุณโน้ตก็บอกว่าช็อกเลยแต่หมอบีบอกว่ามันยังมีอีกนะมันยังมีอีกอันนึงอะพลิกดูที่หัวเตียงอ้าวเจออีกอันนึงอีกลายมือเดียวกันเลยสีแดงๆเหมือนกันอีกหมอบีก็เลยอธิบายว่าอ๋อเนี่ยโดนทำของมาแล้วก็ทำไอ้ผีตัวนี้มาด้วยมันถูกสั่งให้มาเฝ้าพี่โน้ตหมอบีเลยบอกว่าเห็นเฉยๆนะแต่ว่าแก้อะไรไม่ได้แล้วก็หมอบีก็ไปเฝ้าร้านกาแฟเหมือนเดิมในเดี่ยวเขาพูดแบบนี้นะคะต่อมาค่ะพอหมอบีเนี่ยเขาถูกถามเยอะเข้าเยอะเข้าเขาก็เลยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันในรายการผู้สื่อข่าวเนื่องจากว่ามีแฟนๆเนี่ยที่ติดตามเข้ามาถามกันเยอะเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โดยหมอบีเนี่ยบอกว่าคุณโน้ตเล่าเหตุการณ์ไม่หมดตอนนั้นน่ะตัวเองไม่ได้โกรธคุณโน้ตนะเพราะว่าวันนั้นน่ะหมอบีก็ไปดูเดี่ยว13เหมือนกันนั่งอยู่ในโซนเดียวกับจาพนมนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณโน้ตเขาไม่เห็นแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดย้อนนะคะบอกว่าสิ่งที่คุณโน้ตพูดบนเวทีนั้นน่ะคือเขาพูดไม่หมดและที่ผมพูดได้เพราะว่าผมเป็นคนที่ถูกอ้างอิงสิ่งที่พี่โน้ตพูดเนี่ยพูดไม่หมดเนื่องจากว่า เขาบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็รีบกลับบ้านณเวลานั้นน่ะร้านมันปิดแล้วผมไม่ได้กลับร้านผมไปกินข้าวแล้วผมก็บอกวิธีการแก้ไปหมดทุกอย่างแล้วบอกข้อ1ข้อ2ข้อ3ว่าควรทำอะไรบ้างแต่พี่จะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของพี่ขนาดผมเนี่ยจะยกของให้พี่เขาฟรีๆเขายังไม่เอาเลยพูดตรงๆผมกล้าพูดเพราะว่าผมเนี่ยถูกอ้างอิงผมบอกให้แก้อะไรบ้างเขาบอกว่าไม่เอาของเพราะว่าเป็นเหมือนสิ่งที่ผมให้ไปเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็น artist ของพี่เขาเหมือนน่าจะไม่ชอบนะคะผมก็เลยแบบแล้วแต่ สิ่งที่ผมพูดตอนนี้เนี่ยผมยัง happy กับพี่เขาอยู่นะถัดมาผมยังระบุบอกว่าเนี่ยวันนี้พี่ไปไหนมาผมระบุวันที่บอกเที่ยวบินด้วยซึ่งมันย้อนกลับไปนานมากเมื่อ7ปีก่อนแล้วบอกด้วยว่าเนี่ยพี่ไปกับใครแต่เขาจำไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วผมบอกแล้วแต่สิ่งที่พี่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าผมแนะนำอะไรไปบ้างและวันที่เขาแสดงเนี่ยผมไปนั่งดูอยู่เหมือนกันแต่เขาไม่เห็นผมแล้วมั้งหลังจากนั้นทีมงานเนี่ยก็มาสัมภาษณ์หลังจากดูโชว์เสร็จผมก็ตอบเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้คือไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยผมยังจะชวนเขามางานอยู่เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่างไหมของพวกนี้เนี่ยก็ว่ากันไปใครดูแล้วชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบมันแล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละบุคคลเราต้องยอมรับความคิดเห็นที่มันแตกต่างไอ้ที่บวชเนี่ยผมก็แนะนำให้เขาไปบวชแต่การที่เขาไปบวชเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องที่ผมบอกไปแล้วก็ได้ผมบอกให้บวชเนี่ยแล้วก็ให้เป็นจุดๆก็ว่ากันไปสิ่งนั้นเนี่ย เหมือนผมเองก็ไม่ได้ตามต่อหรือว่าให้เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไว้ที่บ้านก็ได้หรือพี่จะไม่สนใจเลยก็ได้เขาก็ไม่เลือกอะไรเลยก็เลยให้ไปหาว่าย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ยพี่ไปไหนมาและเอาจะได้เอาสิ่งนั้นเนี่ยกลับไปไว้ที่เดิมซะมันจะได้จบๆไปอีกกอลัมน์เนี่ยจะได้หายไปก็บอกไป4อย่างแต่อย่าไปซีเรียสอะไรเลยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวในเดี่ยวนะคะคุณโน้ตเขาก็อธิบายต่างๆนานาเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้บอกว่าเนี่ยเชิญหมอบีมาหมอบีไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วก็บอกจะไปเฝ้าร้านอันเนี้ยมันอาจจะเป็นอรรถรสก็ได้นะคะในการแสดงเดี่ยวของเขาเนาะเขาอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องราวละเอียดขนาดนั้นเหมือนเอาแค่ขำๆเฉยๆโดยที่อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าหมอบีอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ว่าหมอบีเขาก็ไปฟังเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้นะคะเขาบอกแค่ว่าเรื่องจริงอ่ะมันเป็นแบบนี้ผมอธิบายเข้าไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าเขาเล่าแค่นี้เล่าไม่หมดแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมคะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะไม่ได้มีดราม่านะคะหมอบีเขาแค่ออกมาบอกเฉยๆค่ะ